สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆเทืองนะคะ
สวัสดีจ้า FC นะครับ FC ยายเทืองนะครับผม
ตอนนี้ยายเทืองยังไม่หลับไม่นอนนะคะ
3 ทุ่มครึ่งเป็นเวลาที่เสพข้อมูลข่าวสารบ้านเมืองครับ
ยายจะมาทำอะไรคะ
วันนี้ยายจะมาทำน้ำพริกกะปิหวานหรือว่าน้ำพริกกะปิโว นะครับ
กะปิโวนะคะยายอันนี้เป็นน้องนุช
ครับผม
ขออนุญาตเป็นน้องนุชแล้วน้องนุชก็เอาเสื้อยายมาใส่
<laughs> ครับวันนี้
กลัวพี่ยูบอกว่าอายุน้อยมาไม่ได้ก็เลยเอาเสื้อคอกระเช้าของยายเธอมาใส่
ครับก็ได้รับมะม่วงหนักนะครับเป็นคู่แข่งมะม่วงเบา
ใช่ค่ะ
<laughs> มาวันนี้มาทำน้ำจิ้มมะม่วงเบานะเบานี่คือเบาวิววิววิวเลยนะครับนะฮะเราจะมาทำกะปิโว
ค่ะ กะปิโว
ตามสูตรแบบฉบับของยายเทืองสตอรี่
ค่ะใครที่ทำไม่เป็นดูคลิปยายนะเพราะว่ายายทำง่ายๆสไตล์ยายเทือง
ใครทำง่ายๆนะ นี่สูตรยายเองนะสูตรใครก็สูตรมันแต่สูตรของยายเทืองนี่อร่อยนะครับ
อันนี้ถ้ายังง่ายไม่พอเข้าไปดูใน คลิปยายคลิปเก่าอันนั้นง่ายกว่า
ครับถูกต้องเลยนะครับก็สวัสดีทักทายนะครับเพื่อนๆที่เข้ามานะครับ
ค่ะ
ก็มาเป็นกำลังใจให้กับยายเทืองตัวปลอมนะครับสองตัวที่มาอยู่ด้วยกันในค่ำคืนนี้นะครับผม
ค่ะ ค่ำคืนนี้นะคะ
น้ำพริกกะปินะฮะหรือว่าน้ำ
สวัสดีเศรษฐีนะคะสวัสดีฮิวิวมานะคะคุณเจษฎานวลเพชรนะคะสวัสดีครับทำอะไรกินครับ
จ้า วันนี้จะทำเมนูเขาเรียกว่าเมนูเรียกน้ำย่อยนะฮะสำหรับเอามาจิ้มกับมะม่วงดิบนะผมซึ่งมีรสชาติเปรี้ยวมากครับเราก็ต้องทำการทำเป็นน้ำจิ้ม
จ้ะ
โดยใช้ชื่อน้ำจิ้มว่าน้ำจิ้มกะปิโว
กะปิโวโวจะได้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะโวจะได้
ครับอ้างอิงสูตรจากช่องยายเทืองสตอรี่นะครับผมนะฮะเพราะว่ายายเทืองสตอรี่บอกว่าขอให้โจ๊กให้แอนทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อยนะฮะ
จ้ะ จะเหมือนของยายไหมเหมือนของยายไหม
จ้า นะครับยายอยากจะดูว่าเหมือนของกันและกันหรือเปล่านะครับสวัสดีนะครับไอ้แซมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับผม
เหมือนมาเหมือนแต่งตัวก็เหมือนมาละมันต้องเหมือนละ
แต่งตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะฮะน้ำส่วนประกอบนะครับถ้ามานับตัวมะม่วงนี่นะครับผม
จ้ะ นะฮะ
ก็จะมีน้ำตาลปี๊บนะครับหรือน้ำตาลมะพร้าวนะฮะทำการซับซับซับให้มันย่อยๆก่อนเลยนะครับผม
จ้ะ
ต่อไปก็คือกะปิ อันนี้กะปิบ้านน้องยงให้พี่แชร์นะครับ
อันนี้กะปิกระแสบนนะคะ
ยืมมาก่อนนะครับเดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็จะตักคืนไปให้
ค่ะ ยืมมาก่อนเดี๋ยวจะเอาคืนนี่คือตั้งในมีละ
นะครับ แล้วก็มีหอมแดงซอยนะครับหอมแดงซอยนะครับผม
อ่าฮะ อืม
ซอยย่อยๆแบบนี้เลยนะครับผม
ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะอืม
จ้าแล้วก็มีพริกขี้หนูนะครับ ถ้ามันมีพริกขี้หนูก็ใช้เป็นพริกแดงจินดา
อ่าค่ะ
ครับผม แล้วก็มีน้ำปลาร้านะครับผมยี่ห้อดังนะครับ
อ่า สูตรยายมีน้ำปลาร้าไหม
มีไม่มีส่วนใหญ่ไม่มีนะครับ แต่เราจะใส่ไปนิดหน่อยนะครับ
อ่า เพราะเราขาดไม่ได้นะคะ
สวัสดีครับลูกหนอนนะครับลูกหนอนว่าสวัสดียายเทืองนะครับ
สวัสดีอ้าวเข้าผิดช่องลูกน้องบอกเข้าผิดช่อง <laughs> อ่าฮะเออ
หัด live stream นะครับ นี่แล้วก็น้ำปลานะครับผม
เออ
อย่างดีขัวกุจีกับน้ำตาเรานะฉลองความเศร้า
อ่า
พอเฮานั่งป้อนไข่หน่วย
เขาจะเมาอะไร จะเมาอะไร
โอ้ย ทุกใจคักแน่ คำแพงโบแลนะครับผมทำดีกว่านะครับ
เออ
นี่ไม่ใช่เวทีเดอะสตาร์
แม่น
นี่คือ
คัดออก <laughs> อ่าอ่า
เวทีเดอะสตวงของเราก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เริ่มทำกันได้เลยนะครับผมสำหรับตัวของกะปิโวหรือว่ากะปิหวานนะทำไมยายเธอถึงบอกว่าอย่างนั้นนะครับกะปิโวนี่เป็นชื่อที่วัยรุ่นเขาเรียกกัน
อ่า เนี่ย
แล้วกะปิหวานนี่คือชื่อของคนโบราณเขาเรียกกัน
เราได้เอง
จ้านะผม พวกเรานี่เป็นคนรุ่นใหม่แล้วเขาจะเรียกกะปิโวนะจ๊ะนะจ๊ะนะเดี๋ยวจะทำน้ำจิ้มมะม่วงกะปิโวให้เพื่อนๆได้รับประทานนะฮะไปดูวิธีทำมาแล้ว
อ่า จ้ะ
ง่ายมาก ง่ายมากก็ง่ายจนยุ่งยากไปเจอเขาไปชอบเขาคิดง่ายๆคนนี้ต้องใช้ต้องใช้แน่คนนี้ไม่พลาดแน่เอาละครับผมพอก่อนนะครับเริ่มเหนื่อยแล้วนะฮะใส่กะปิเข้าไปนะครับผมใส่ไปในปริมาณที่เท่ากับตัวของน้ำตาล
เออ <laughs> สวัสดีป้าแบมค่ะ
สวัสดีครับป้าแบมครับนะครับป้าแบมคนกินเที่ยวนะ
อ่า อ่า
กดไลค์กด subscribe
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ป้าแบมด้วยนะคะอ่า
กดไลค์กดแชร์ ครับนะฮะใส่กะปิเข้าไปนะครับ เอาไปศูนย์นะครับผมวัดซับศูนย์นะศูนย์ก็คือการกลนเข้าไปตัวกันนะฮะผสมผสานเข้าไปตัวกันนะครับ
อ่า
ปริมาณน้ำตาลกับน้ำกะปินะผมหรือว่าตัวกะปินี้ใช้ปริมาณเท่ากันนะฮะนะผมเท่ากันนี่เท่าไหร่นะครับ
จ้ะอ่า
เจ็บปวดเท่าไหร่
<laughs>
เท่าไรเท่ากันนะฮะแต่ต้องจิ้มกะปินะครับกะปิของแต่ละบ้าน แต่ละสถานที่แต่ละภูมิภาครสชาติจะแตกต่างกันไป
แต่ละจังหวัดตัวพี่โจ๊กอ่า
จ้านะฮะ แล้วเราก็เอา the spoon นะฮะเอา the spoon นะครับผมมากลนะฮะมาแหรกมาบี้มาแบ้กับตัวของน้ำตาลของเรานะฮะ
อืม
ผสมผสานเป็นตัวเดียวกันนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเอามาลอกป้าแบมก่อนนะครับป้าแบมครับอันนี้กินแล้วนะครับผมคนที่เหงือกร่นอย่างพี่แอนนี่บอกว่ากินนักไม่ได้มันจะเสียวเขี้ยวเกานะฮะแต่เฮานี่สบายมากนะฮะ
อ่า พี่โจ๊กต้องใส่น้ำปลาไปด้วย
ครับครับครับหูแล้วครับผมนะฮะ ซับเข้าไปนะครับผมเข้าไปนะฮะแล้วเราก็จะใส่น้ำปลานะครับเมนูนี้จะเปลืองน้ำปลาสักหน่อยนะครับ
ยายเทืองจะใส่น้ำปลาก่อนนะคะอ่า
นะฮะ ใส่น้ำปลานะครับเพื่อนๆนะถ้าใครพบเจอยายเทืองนะครับบอกว่าตอนนี้ไอ้โจ๊กกับพี่แอนล้อเล่นยายเทืองอยู่ที่ช่องนะครับผมมาอยากเชิญยายเทืองมานะฮะ
<laughs> ตอนนี้เราอยู่เชิญยายเทืองมาที่สารภีนะคะ
นะผมแล้วต้องบอกก่อนนะครับเจออาเจกไปด้วยนะครับบอกว่าสองคนนี้เอาแม่เพิ่นมาล้อเล่นนะครับ
บอกว่าตอนนี้แม่ทำกับข้าวอยู่ตี้สารภีนะคะ
ครับ
เพราะเฮาบ่ได้ไปกิ๋นกะปิโหว่ตี้ฝั่งธน เฮาก็เลยเชิญยายเทืองมาทำหื้อตี้ครัวสารภี
ครับผม แล้วนึกถึงฝั่งธนนี่นึกถึงอย่างเดียวเลยพี่แอน
อ่าฮะ ลิเก
ตัวฉันลิเกนะจ๊ะ บ้านอยู่ท่าพระฝั่งธน
เย้
ฉันเป็นลิเกคนจน
ม่วนตลกดี ช่องนี้หาดูยาก
นะ
ดีโตโด ฮัลโหล
ครับ นะฮะ นะ ฉันชื่อป้าแบมนะจ๊ะ เป็นยูทูบเบอร์คนเมือง ฉันเป็นยูทูบเบอร์คนจน
โอ้
ไลฟ์สตรีมที่กาดมะพร้าวก็เงียง แตง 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 แน่นะฮะ
เปิ้นฮ้องว่าเป๋นเทคนิคพี่
ขอโทษป้าแบมก่อนนะครับ
ขอสุมาอภัยนะคะป้าแบม
เดี๋ยวนะว่าป้าแบมว่า อันลุงทองสุด ถ้าเจอไอ้สองคนนี้กลางถนนนะ รถทับมันเลยเนอะนะครับ
แล้วทับบ่ปอถอยไปแล้ว ขัวมันบ่สิ้น
บีบีแบนแบนผสมผสานตัวกะปิก่อนนะครับ อันนี้ขอใจ๊สองอันนะครับเนี่ย
ป้าแบมบอกว่าโย่โย่โย่
นี่นะครับ
น้องแซมบอกว่าสองช่องเลยจ้า
ครับ ขอบคุณครับนะฮะ นี่เขาก็กลนๆ นะครับเพื่อนๆ นะฮะ ใครที่ขึ้นไลฟ์สตรีมนะครับ อย่างน้องแซมนะครับ ต้องการจำนวนซับสไครบ์นะครับผม น้องแซมนี่ ไอ้โจ๊กบอกเลยนะครับ ทำการไลฟ์สตรีมมิ่งบ่อยๆ นะครับผม ไลฟ์สตรีมมิ่งบ่อยๆ ไอ้โจ๊กกับพี่แอนเนี่ยจะไลฟ์ประมาณสัก 15 นาทีแล้วก็จอดนะครับ แล้วก็ขึ้นมาแหมกำ
หมายถึงว่า 15 นาทีแล้วลง
นะครับ บอกน้องนะฮะ เผื่อน้องจะใช้เทคนิคนะครับ มันจะได้บ่เหนื่อยเฮาด้วยนะครับ พักสัก 5 นาทีแล้วก็ขึ้นใหม่นะครับ
ค่ะ
เฮาจะได้จำนวน
ลงคลิปช็อต
ครับผม เฮามันจะได้จำนวนเยอะขึ้นนะครับ นี่นะครับ ผสม
อันนี้ออกมาก่อน
ผสมครับ มองดูเธอเมื่อยามหลับใหล ไร้เดียงสาเหมือนคนเดิม นี่นะฮะ น้ำตาลนี่มันก็บ่น่ายสักเตื้อนะครับ นี่ใครที่เอาน้ำตาลเก็บไว้ในตู้กับข้าวนะครับ
แบมบอกว่าหนาวบ่หนาว สองคนนี้บ่หลับบ่นอน แปะนะ ก็จะแบมบอก
เพื่อยอดซับนะครับป้าแบมครับ จำเป็นต้องออกมานะ ออกมาเต้น ออกมาเต้น
แบบว่า
เด็ดขาดลีลาไปเลย
แบบว่าบ่แล้วสักเทื่อสูนี่นะ
มันเป็นการถ่วงเวลา เพราะว่าน้ำตาลมันหมันไหนเขาเพื่อนนะ
มาช่วยบ่ ช่วยบ่
นะครับ อ่ะ ช่วยกันซ้ำนะครับผม
มา เดี๋ยวซ้ำมือมา
นะครับผม ออกมาเต้น ออกมาเต้น
น้ำตาลมันอยู่ในตู้เย็นนะคะ
ท่อนนี้มันนะครับ เอาก็
ตอนนี้เรามาดูแดนเซอร์ไปก่อนนะคะ
กลัวทำไมใครเขาจะโห่ ก็จำทำนองเอาไว้
ถ้าจะปุ้นอะเตี้ยงคืนปุ้นอะ
เขาช็อตคัทเลยนะพี่แอน จะเหมือนไปนะ สมมุติว่า สมมุตินะครับผม สมมุติหรือว่าติ๊งต่างนะครับ
มันละลายแล้ว
มันละลายแล้วนะครับ นะฮะ เฮาก็ย่วมนะครับผม ย่วมอะหยังนะครับ ย่วมหอมแดงใส่เข้าไปครับเพื่อนๆ นี่นะฮะ ใส่เข้าไปเลยนะครับผม แล้วก็ใส่
คน คน คน
พริกขี้หนูเข้าไปนะครับ วืบแบบนี้
โอ้ น้ำลายไหล
ครับผม ต้องขออภัยป้าแบมนะครับ ที่ทำให้ป้าแบมหิวนะครับ ขออภัยไอ้แซมด้วยนะครับ ขออภัยอันลูกหนอน
พี่โจ๊ก ด้วย ผ่อไก๋ๆ ได้ผ่ออย่างน้ำพริกกะปิ พี่โจ๊ก
มันบ่เหมือนนี่ อันนี้นึกถึงป๋าจ่อมนะครับ
เหมือนน้ำพริกกะปิ
นึกถึงป๋าจ่อมนะฮะ
หรือว่าน้ำพริกอีเก๋ สักอย่าง น้ำพริก
คุณจะไปว่าพี่เก๋อย่างนั้น
น้ำพริก
โอ้ น้ำพริก
น้ำพริกคุณเก๋
น้ำพริกคุณเก๋นะครับ นี่นะ อู้ทำช่องยูทูบคืออู้สุภาพสุภาพแอน
ค่ะ ขอสุมาอภัยนะคะ บ่ได้ว่าพี่เก๋ประการใดเลย
นะครับ สมมุติว่าเสร็จแล้วเนาะนะครับ สมมุติว่าเสร็จแล้ว คุณดีโตโดทักทายมาแล้วนะครับ
คุณดีโตโดว่าเข้าใจ bye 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 friend going to my job thank you so much ค่ะ ดีโตโด
Good job and today นะฮะ ภารกิจราบรื่นนะครับ คุณดีโตโดนะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม สำหรับน้ำพริกนะฮะ สำหรับจิ้มมะม่วงที่ฮ้องว่าน้ำพริก
กะปิโหว่
อันนี้วัยรุ่นนะครับ
วัยรุ่น วัยรุ่น What's up
ถ้าเป็นคน คนเป็นคนเมืองครับ คนสุนทราภรณ์บอกว่า นี่คือนะผม น้ำพริกกะปิหวานนะฮะ
สุนทราภรณ์
สุนทราภรณ์กันไปแล้วไปเนาะ พี่แจเนาะผม นะฮะ
ลูกป้านง
อยากบอกให้รู้ว่าฉันชอบเธอ
เออ
หัวใจพร่ำเพ้อถึงเธอเต็มดวง เอาแต่ก่อนไปแต่เอง หากได้เธอนั้นมาเคียงคู่ควง นี่ อันนี้คือการเต้นแบบพี่แจแอน เปิ้นก็เลยใช้จื้อเพลงท่าเต้นว่าท่าปั่นแตงโม แคว้นสุดจะมวนรัก
เนี่ยต้องเป็นปั่นแตงโม
คือต๊องพี่แจเปิ้นตุ้ย แล้วเปิ้นมีขี้ผุ่มปุ่มนะครับ แล้วก็คนเขาชอบแซวไง โอ้รักครั้งแรกในรัก ครั้งแรก
อันนี้ FC พี่แจ
ถูกต้องเลยนะครับผม ไอ้ตัวนี้เป็น FC พี่แจนะทุกคน แก้วกันนะ ตั้งแต่เพราะว่าลมสวาท แสง โอ้ย ไม่ใช่กัน เสียงลมพัดมาแต่ไกล ฟังแล้วตรมจิตใจ ฟังเหมือนใครใคร่ครวญนะฮะ นะครับ ก็ขอส่งลมหนาวๆ นี้นะครับ ทักทายกับเพื่อนๆ ทั่วประเทศนะครับ รวมไปถึงจังหวัดทางภาคอื่นๆ และก็รวมไปถึงจังหวัดทาง สปก.ลาวนะฮะ สปปก.ลาวนะฮะ ตวยนะครับ ขอบคุณไอ้แซมนะครับ ขอบคุณป้าแบมนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณดีโตโด from Mexico นะครับ ขอบคุณลูกหนอนนะฮะ
ขอบคุณเศรษฐีค่ะ
จ้า ที่เข้ามาทักทายกันนะครับ แล้วก็ขอหอบลมสวาทนี่ส่งไปกับทุกคนเลยนะครับผม
ค่ะ
มากินด้วยกันนะครับผม
ค่ะ
ผมขอขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะฮะ สำหรับไลฟ์นี้ต้องขอไปนอนก่อนนะฮะ นอนก่อนนะ ไม่มีใครสน แต่คิดถึงฝันฉันก็สุขล้น เท่านี้ก็เพียงพอ และต้องไม่เสียใจนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จะมีหนึ่งคนที่ใจจะสน ให้ในวันนั้นที่ฉันก็หลุดพ้น ปล่อยใจเป็นครั้งสุดท้ายแล้วขอนอนก่อน
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ